ฟังแล้วอึ้ง มีหนุ่มลาวคนหนึ่งเขาออกมาพูดระหว่างไทยกับเขมรนะคะ แล้วทีเนี้ยก็มีชาวลาวด้วยกันคือเพื่อนร่วมชาติของเขานั่นแหละ ไม่พอใจออกมาตำหนิคอมเมนต์ของเขาว่าทำไมเขาถึงพูดจาเข้าข้างคนไทยทำไมไม่อยู่เป็นกลาง เพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้ แต่หนุ่มลาวคนนี้นะคะ เขาก็ออกมาพูดให้เหตุผลว่า เพราะอะไรเขาถึงได้พูดจาเข้าข้างคนไทย คนทุกคนได้ฟังแล้วถึงกับอึ้งปะป้าเดือนมีคลิปให้ดู เราไปดูคลิปนี้กันก่อนเลยนะคะ
คลิปนี้ข้อยสิมาตอบคอมเมนต์หนึ่งเนาะ มีคอมเมนต์หนึ่งลาวมาถามข่อยว่า อ้ายเจ้าเป็นคนลาวเป็นหยังเจ้าคือเข้าข้างประเทศไทยแท้เจ้าคือเป็นห่วงเป็นใยแท้คนไทย ทั้งๆที่เจ้าก็บ่แม่นคนไทยเนาะ <coughs> อันนี้เป็นคำถามที่ดีเนาะ และข่อยสิมาตอบให้มื้อนี้เป็นคำถามที่ดีหลาย ที่ใส่ถ้อยคำสุภาพและมีเหตุผลเนาะ ข่อยสิมาตอบแนวนี้ ก่อนอื่นหมดนี่ข่อยสิบ่เว้าถึงว่าไผผิดไผถูกเนาะสิเว้าแต่เนื้อหาความหมายที่ว่าเจ้าคำถามของเจ้าถามว่าข่อยเป็นหยังคือเข้าข้าง เป็นหยังคือเป็นห่วงเป็นใยแท้ประเทศไทยนั่นข่อยสิตอบแต่ความหมายตัวนี้เนาะ อยากให้ฮู้นำกันเนาะว่า และบางคนก็สิฮู้แล้วว่าอยู่ประเทศไทยนั่น มันบ่มีแต่ คนไทยเด้ที่อาศัยในประเทศไทยนะ มีหลายประเทศหลายเชื้อชาติไปท่องเที่ยวไปทำมาค้าขาย ไปทำงานหาเงินส่งกลับบ้านเนาะ โดยเฉพาะแรงงานลาวนี่มีหลักหมื่นหลักแสนคน และการทำงานนั้นเขาบ่ได้กระจุกตัวแต่อยู่ในกรุงเทพอยู่ในเมืองหลวงของประเทศไทยได้บัดนี้ มันกระจายไปทุกแขวงทุกจังหวัดของประเทศไทย โดยเฉพาะ 4-5 จังหวัดในชายแดนไทยกัมพูชาที่มีข้อขัดแย้งกันในตอนนั้นนะ มันจะมีประชาชนลาวของเฮานี่ อาศัยอยู่ รวมทั้งคนที่ไปแต่งงานเอาลูกเอาผัวมีสามีมีผัวเป็นคนไทยนะไปใช้ชีวิต ถาวรเลยอยู่ ในประเทศไทยนั่นในเขตนั้นก็หลาย หลายชีวิตหลายครอบครัว รวมแม้กระทั่งประชาชนชาวกัมพูชาเอง ก็อยู่เต็มเบิดในเขตชายแดนนั้น ก็ฮู้กันดีเนาะประเทศไทยก็เป็น ที่ฮองรับในการทำงาน เพราะว่าค่าแรงเพิ่นก็สูงกว่า ประเทศอ้อมข้างอยู่พอประมาณเนาะอยู่หลายเท่าเติบอยู่คันว่าเทียบใส่ประเทศเฮากับประเทศกัมพูชาในอ้อมข้างนี่นะ ที่ข่อยเว้านั่นก็เป็นห่วงเบิดทุกๆคนที่อยู่ในประเทศไทยนั่นแหละเอ้า เว้ารวมเว้าเฉพาะกับ ประชาชนลาวนั่นแหละที่ข่อยเป็นห่วง ที่เขาไปทำงานทำการส่งเงินกลับมาให้ครอบครัว ที่เป็นลูกเป็นหลานลาวของเฮานะ อยู่เต็มเบิดนั่น ถ้าหากว่าเหตุเกิดขึ้นในมื้อนั้น ถือเป็นลูกเป็นหลานพวกเจ้าดิที่ไปทำงานแล้วโดนลูกหลงในหั่นนั่น พวกเจ้าสิรู้สึกจังได๋หั่นนะ ข้อยก็เลยออกความคิดความเห็นไปในมื้อนั้นนะ ก็ย้อนว่าเป็นห่วงในจุดนี้แหละ บ่ว่าแต่ห่วงคนไทยห่วงทุกๆประเทศห่วงทุกๆคนที่อยู่อาศัยอยู่ตามนั้นเนาะห่วงลูกห่วงหลานประชาชนลาวเฮาที่ไปทำงานอยู่ในประเทศไทยนั่นย่านว่าถืกลูกหลงเข้ามา เกิดถืกลูกหลงมาผิดพลาดมา ມີການສູນເສຍເກີດຂຶ້ນ ຄອບຄົວຊິຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດ? ຖືກໃຜໃຜກໍເສຍໃຈເນາະ ແລະກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນເກີດຂຶ້ນ. ມັນບໍ່ໄດ້ວ່າເປັນຫ່ວງເປັນໃຍສະເພາະແຕ່ປະເທດໄທ ຫຼືວ່າຄົນໄທໃດ໋. ຂ້ອຍຫ່ວງໃຍເຖິງຄົນປະຊາຊົນບ້ານເຮົາເອງ ລູກຫຼານບ້ານເຮົາເອງທີ່ອາໄສຢູ່ໃນປະເທດໄທ ນັ້ນແຫຼະ ຢາກໃຫ້ເຂົ້າໃຈໃນຈຸດນີ້ແຫຼະເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຊິສ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະ ຂໍຂອບໃຈເນາະ.
สวัสดีค่ะ พบกับป้าเดือนอีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณทุกๆ FC เนาะที่มาเป็นกำลังใจให้กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้กับช่อง Pa Duern Channel เนาะนะคะ ในที่สุดเราก็ได้ฟังเหตุผลของเขากันไปแล้วนะคะ ว่าหนุ่มลาวคนนี้เขามีความคิดอย่างไร และเพราะอะไรเขาถึงพูดจาเข้าข้างคนไทย เพราะเขาก็รู้อยู่ว่าเขมรนั้นเป็นคนเปิดก่อน และเขมรก็ยั่วยุคนไทยเรามา แต่ทีเนี้ยก็มีคนลาวเพื่อนร่วมชาติของเขานั่นแหละที่ออกมาพูดตำหนิเขาว่าเป็นคนลาวทำไมไปพูดจาเข้าข้างคนไทย แล้วทำไมไม่อยู่เป็นกลาง เพราะว่าเดี๋ยวปัญหามันจะเกิดขึ้นกับตัวเองได้นะคะ แต่อันนี้เนี่ยอยากจะบอกจังเลยเนาะนะคะว่ามีคนลาวหลายๆคนที่อยู่ในประเทศไทย แล้วก็ทำงานในประเทศไทย หาเงินหากิน หาทุกอย่างในประเทศไทย กอบโกยจากประเทศไทยไปอยู่เอาไปกินในประเทศของตัวเอง พออยู่ดีมีความสุข มีเงิน มีทุกสิ่งทุกอย่าง ก็มองเห็นแค่ไทยนั้นเป็นแค่ทางผ่าน แทนที่จะนึกถึงบุญคุณ แทนที่จะรู้ว่าไทยนั้นมีบุญคุณกับตัวเองแค่ไหน กลับห้ามไม่ให้เพื่อนพ้องร่วมชาติของตัวเองต้องมาพูดจาถึงคนไทยที่ไปในทางที่ดี หรือว่าไปพูดเข้าข้างคนไทย ทั้งที่ตัวเองก็ยังอยู่ในประเทศไทย มีหลายๆคนนะ ป้าเดือนไม่อยากที่จะพูดนะคะ มีหลายๆคนที่แบบว่าทำงานอยู่ในประเทศไทย แต่ก็อัดคลิปด่าประเทศไทยได้ทุกวันนะคะ อย่างที่หนุ่มลาวคนนี้เขาพูดมานะคะ ว่าเขาไม่ได้ห่วงแค่เฉพาะคนไทยเท่านั้น แต่เขาก็ห่วงคนลาวด้วย คนลาวหลายๆคนก็มาทำงานในประเทศไทยนะคะ แล้วคนเขมรก็เหมือนกัน หรือว่าเป็นคนพม่าก็ตามที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย ถ้าเกิดว่ามันเกิดสงครามขึ้น หรือว่ามันเกิดเรื่องร้ายแรงอะไรขึ้น ความเจ็บป่วยหรือว่าความบาดเจ็บหรือว่าเรื่องเสียหาย มันเกิดกับทุกคน มันไม่ได้เลือกว่าเธอเป็นชาติโน้นชาตินี้หรือชาติไหนๆ ถ้าสงครามมันเกิดขึ้นแล้ว คนในประเทศหรือว่าคนในชาตินั้นๆ ที่อยู่ร่วมประเทศเดียวกัน ก็จะโดนไปด้วยนะคะ นี่หนุ่มลาวคนนี้เขาเลยออกมาพูดว่าไม่อยากที่จะให้มันเกิดตรงนั้น แล้วเขาก็อยากที่จะให้ทุกอย่างมันสงบ แล้วเขาก็พูดแบบว่าเข้าข้างประเทศไทย ทีนี้คนหลายๆคนนะคะ ไม่พอใจเขาว่าตัวเองน่ะเป็นคนลาว แทนที่จะอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ อย่าไปหาเรื่องใส่ตัว เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขมรเขาไม่พอใจขึ้นมา ก็จะเกิดเป็นเรื่องราวอะไรขึ้นมาอีก นี่แหละเขาว่าเห็นแก่ตัวไปไหม ป้าเดือนว่าเห็นแก่ตัวจริงๆนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยตัวเองก็อยู่ในประเทศไทย แทนที่จะน้ำใจสักนิดหนึ่งช่วยเหลือประเทศไทย แล้วถ้าเกิดมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยยื่นมือเข้ามาช่วยประเทศไทย หรือว่าพูดจาเข้าข้างประเทศไทย พูดจาให้ประเทศไทยไปในทางที่ดี ฟังแล้วเนี่ยยังจะรื่นหูมากกว่า แต่กลับมาคัดค้านแต่กลับมาตำหนิติเตือนเพื่อนร่วมชาติที่มาเข้าข้างประเทศไทย ว่าไปเข้าข้างคนไทยทำไมทำไมไม่อยู่เป็นกลาง แล้วทำไมไม่อยู่เฉยๆ แล้วอยากถามคนหลายๆคนเหล่านั้นจังเลยนะคะว่าที่เขามีอยู่มีกินนั่นน่ะไม่ใช่ประเทศไทยเหรอ อย่างที่หนุ่มลาวเขาก็พูดไปนะคะว่า คนลาวหลายๆคนมาทำงานในประเทศไทยมาก่อร่างสร้างตัวในประเทศไทย มาชุบตัวอยู่ในประเทศไทยจนกระทั่งกลับไป เป็นคนรวยอยู่ในประเทศของตัวเองมีบ้านมีรถมีที่ดิน มีเงินอยู่เงินกิน มีเงินส่งกลับบ้าน ให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านตัวเองได้อยู่ได้กินกันมากมาย ร่ำรวยก็เพราะประเทศไทยนะคะ แต่ทำไมแต่เวลาพอเขาออกมาพูดถึงประเทศไทย แต่กลับมีชาวลาวหลายๆคนออกมาตำหนิเขาไปคอมเมนต์ในคลิปของเขาเห็นไหมล่ะคะว่า มาทำไมพูดจาให้ดีกับประเทศไทย พูดทำไมไม่ อยู่เฉยๆทำไมไม่กลัวว่าปัญหานั้นจะเกิด นี่ไงนะคะเขาเห็นแต่ว่าถ้าเขาเห็นแต่ว่าผลดีสำหรับตัวเขา แต่ถ้าปัญหาจะเกิดก็เป็นเรื่องของประเทศไทย นั่นคือสิ่งที่คนเหล่านี้เขามีความคิดให้กับประเทศไทย แต่ถ้าอะไรมันเกิดขึ้น คนไทยก็รับเอาไปเองหมดนะคะ แต่ทีเนี้ยเขาไม่คิดหรอกว่า การที่เขาได้มาอยู่ประเทศไทยก็ได้มาชุบตัวในประเทศไทย นั้นทำให้เขามีโอกาสสร้างตัวเองมากมาย แต่เวลาประเทศไทยเรามีสิ่งอะไรไม่ดีมีทุกข์ขึ้นมากลับ สละเรือนะคะกลับสละเรือเอาหนีเอาตัวรอด นี่แหละเขาเรียกว่า ความผูกพันให้กับประเทศไทย มีแต่สิ่งที่แบบว่าได้แล้วก็จะเหยียบย่ำได้แล้วก็จะโยนทิ้งอะไรประมาณนี้ ขอแต่ให้ตัวเองนั้นได้ แต่ถ้าสิ่งไหนที่ตัวเองเสียก็คือจะไม่รับเอามา ถ้าประเทศไทยไม่ดี เขาก็จะต้องรีบทิ้งประเทศไทยหนีกลับบ้านกันทันทีนี่คือคนกลุ่มนี้นะคะ นี่คือคนกลุ่มนี้ Pa Duern เคยพูดมาหลายๆครั้งนะคะว่าถ้าเกิดว่าประเทศไทยเรามีภัยหรือว่ามีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นจริงๆอย่างเดี๋ยวนี้นะคะ ทุกคนก็พร้อมที่จะถีบหัวประเทศไทยเรากันทั้งนั้น แต่พอได้ดีมีอยู่มีกินแล้วก็พากันมารุมกินรุมขย่ำประเทศไทย กินกันจนอิ่มหมีพีมันแล้วก็ถีบหัวคนไทยส่ง นี่แหละเขาว่าไม่มีมิตรแท้ในสังคมแล้วก็ไม่มี ใครที่เป็นมิตรที่ถาวรมันเป็นเรื่องจริงๆแล้วนะคะ แต่ก็ขอขอบคุณหนุ่มลาวคนนี้นะคะ ที่เขายังมีจิตสำนึก ถึงแม้ว่าตัวเขาเองอาจจะบางครั้ง Pa Duern ก็ไม่รู้นะว่าหนุ่มลาวคนนี้เขาจะอยู่ประเทศไทยหรือเปล่า แต่อย่างน้อยๆเขาก็ยังมีจิตสำนึกที่ห่วงประเทศไทย ห่วงคนในประเทศของตัวเอง แล้วก็ห่วงคนในประเทศอื่นๆด้วย ไม่ใช่แต่ประเทศตัวเองเท่านั้น ไม่อยากที่จะให้มันเกิดเรื่องอะไรไม่ดีกับคนหลายๆคน นี่เขายังมีจิตใจที่ ดีแล้วก็มีจิตใจที่เป็นกุศลกับบ้านเมืองของคนอื่นแล้วก็ของตัวเองอยู่นะคะ แต่หลายๆ คนกลับคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เขาไปสาระแนเรื่องของคนอื่น แต่กลับไม่คิดว่าตัวเองก็ยังอาศัยบ้านเมืองคนอื่นเขาชุบตัวอยู่จนทุกวันนี้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ